วันนี้ ได้เข้ามาในเมืองบุรีรัมย์ครับผม เพราะว่าร้านอาหารร้านนี้เด็ด ลองเข้าไปดูและชมและรับประทานกันครับผม ที่ว่านะครับผมมีไฮ่มีนาครับผม อยู่ทางเข้านะครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ เมนูทางร้านนะครับผม เมนูก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาก็ประมาณนี้ครับผม มีให้เลือกครับ เมนูหลากหลาย ทะเล น้ำตก ลาบก้อยมีหมดครับผม เมนูยำก็มีครับ ยำต่างๆ ยำไข่มดแดงก็มี ยำแซลมอนก็มี เมนูทอดครับผม ทอดแล้วก็ผัด ต้ม ดูครับผม หลากหลายให้เลือกนะครับ พวกแกง พวกเมนูปลาครับ เมนูนึ่งก็มี เมนูปิ้ง เครื่องดื่มครับผม มีหลากหลายให้เลือกครับผม แรกมาแล้วนะครับผม เป็นตำป่านะครับผม ตำป่าครับผม อร่อยมากครับ อย่างนี้เลย ครับผมคอหมูย่างครับโอ้โหน่ากินมาก เหลืองๆเลยครับผม คอหมูย่างดูครับทุกคน จิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานลงครับ มาเลยนี่ทุกคน สุดยอดมากครับ หอมนุ่มหอมนุ่ม เลยครับผมคอหมูย่างครับเมนูแนะนำเลยครับผม อร่อยชัวร์ครับน้ำจิ้มรสเด็ดมากครับผม